ไปดูการดำเนินงานในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตค่ะย้ำโรงเรียนในสังกัดทั้ง 49 แห่งนะคะ ถังดับเพลิงในโรงเรียนมีมาตรฐานพร้อมใช้งานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองค่ะ ดร.วิภาสายรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตและคณะนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งสีแดงภายในโรงเรียนบ้านสะปำมงคลวิทยาตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตค่ะให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยพร้อมใช้งานอยู่เสมอจากการตรวจสอบถังดับเพลิงเบื้องต้นนะคะทุกชั้นของบนอาคารเรียนมีถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งสีแดงติดตั้งเอาไว้หากมีการตรวจสอบแล้วค่ะบางถังหมดสภาพจะเปลี่ยนใหม่หรือนำไปเติมให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสปัมมงคลวิทยานะคะนายมนตรีอารีราชค่ะกล่าวว่าโรงเรียนได้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการป้องกันและระงับอัคคีภัยการซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาเจ้าหน้าที่เป็นประจำอยู่เสมอรวมไปถึงการสร้างความตระหนักในหลักการป้องกันระงับอัคคีภัยตามมาตรฐานสากลในขณะเดียวกันโรงเรียนได้มีการตรวจสอบถังดับเพลิงในเบื้องต้นด้วยตัวเองเป็นประจำทุกเดือนนอกจากนี้ยังได้มีการสอนแทรกในบางรายวิชาเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องทางด้านของผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตได้เน้นย้ำให้โรงเรียนทั้ง 49 โรงเรียนหมั่นตรวจสอบความพร้อมของถังดับเพลิงเป็นประจำทุกๆ 1 เดือนหากมีการชำรุดไม่พร้อมใช้งานให้จัดเก็บเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและพร้อมใช้งานอยู่เสมอเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
เราก็มีการเน้นย้ำให้ทั้ง 49 โรงเรียนถือเป็นแนวปฏิบัติร่วมกันนะคะ แล้วก็แนวปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัคคีภัย อุทกภัย วาตภัยต่างๆ และรวมถึงความปลอดภัยบนท้องถนน ที่ลูกๆนักเรียนจะต้องได้มีความปลอดภัย และที่สำคัญก็คือโรงเรียนของพวกเราทั้ง 49 โรงเรียนนี้ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างครบถ้วนค่ะ
เรามีแผนนะครับมีแผนการป้องกันต่างๆนะครับผู้เชี่ยวชาญได้มาฝึกอบรมนะครับแล้วนอกจากนี้เราก็มีการสอดแทรกเข้าไปในของ การเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้วก็มีคุณครูนะครับที่รับผิดชอบเขาจะมาตรวจเช็คในเรื่องของถังดับเพลิงทุกเดือนนะครับตามตารางที่เขามาตรวจเช็คนะครับทุกเดือนนะครับตัวนี้ ก็จะเกิดความมั่นใจว่าของเราเนี่ยสามารถใช้ ในเกิดเหตุได้ทันท่วงที
ค่ะนอกจากนี้นะคะทางโรงเรียนสปัมมงคลวิทยาค่ะยังได้มีการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักเรียนด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการบริการห้องสุขภาพการอบรมกรณีเด็กติดในรถการป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติดการจัดการสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่มีสุขอนามัยที่ดีอีกทั้งยังรณรงค์ให้นักเรียนสวมใส่หมวกกันน็อกค่ะ หากนักเรียนไม่มีหมวกกันน็อกนะคะ ทางโรงเรียนก็จะมีหมวกกันน็อกให้ยืม จนได้รับรางวัล 2 ปีซ้อน จากการเข้าร่วมโครงการนักเรียนหัวแข็ง และรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2564 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอีกด้วยค่ะ